วันนี้จะมาพูดคู่มือมนุษย์นะ <laughs> คู่มือมนุษย์นะครับว่ามนุษย์ก็มีคู่มือนะเคย อ่านแต่เฉพาะหนังสือของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุนะครับที่ท่านเขียนคู่มือมนุษย์นะ ทีนี้มาดูคู่มือมนุษย์ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง เมื่อพบเจอนักปราชญ์ราชบัณฑิต เมื่อพบเจอนักปราชญ์ราชบัณฑิตหรือผู้รู้ เก่งกว่า รู้กว่ารอบรู้มากกว่าเรานะให้เรียนรู้ หรือพิจารณา จากเขา ไถ่ถามเขา
น้องบ่ได้เสริมบ่ได้แต่งดัง
ตรึกตรองพิจารณาแล้วน้อมเข้ามาดูตัวเราว่าเอ๊ะทำไมนะเขาถึงเก่งจังเลยทำไมเขาถึงเรียนรู้มากจังเลยทำไมเขาจึงมีความจำแม่นจังเลยก็จำเก่งจังเลยทำไมถึงฉลาดจังเลยนะ เรียนรู้จากเขา ดังที่เรา ได้ยินได้ฟังบ่อยๆแล้วครับคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะ <laughs> คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะ คบนักปราชญ์นะนักปราชญ์ก็จะพาไปหาความรู้องค์ความรู้ความเฉลียวฉลาดเสาะแสวงหาช่องทาง นะครับอย่าไปอิจฉาอย่าไป หาเรื่องที่จะมาซุบซิบหรือว่าดิสเครดิตเขานะส่งเสริมสนับสนุนฟังเขาให้มากๆนะครับสองเมื่อเจอคนที่ด้อยกว่าเราหรือต่ำกว่าเราเนี่ย ให้เมตตาเขา ให้โอกาสเขา ชี้ช่องทางให้เขา เพราะว่าเขา คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะมนุษย์เราเนี่ย มันไม่มีใครเลือกเกิดได้ว่าฉันจะต้องเกิดเป็นลูกคนรวยฉันจะต้องเกิดเป็นลูกเศรษฐี มหาเศรษฐีอะไรต่างๆหรือว่าฉันจะต้องไปเลือกเกิดในที่นั้นที่นี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเราเลือกเกิดไม่ได้แล้วเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาเราก็ควรจะให้โอกาสเขาด้วยนะครับ สาม เมื่อเจอคนที่เสมอกันก็เปิดใจรับฟังนะ เมื่อเจอคนที่เสมอกันหรือเท่าเทียมกันเนี่ยนะก็เปิดใจรับฟังเหมือนที่เรา เอาตุ่มเปิดฝาออก เพื่อที่จะรองรับน้ำฝนนั่นแหละ น้ำฝนก็ไหลเข้าในตุ่มเรานะมันก็เปิดใจ บางครั้งข้อมูล ความรู้ประสบการณ์ทักษะชีวิต อาจจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งอันนี้ก็เล่าให้เราฟังนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะก็20 กว่าปีมาแล้วล่ะ ผมก็เคยไปอบรมหลักสูตรหนึ่งนะเป็นหลักสูตรผู้นำ นะเป็นหลักสูตรผู้นำของท้องถิ่นนะระดับสูง ก็ เขาก็คัดมาทั่วประเทศนะครับผู้นำทั่วประเทศอ่ะเป็นระดับผู้นำท้องถิ่นระดับสูง มาอบรม15วัน พอได้อบรม15วันก็ได้เรียนรู้ได้ปรึกษา ได้แนะนำ ว่าใครเจอปัญหาอะไรบ้างใครเจอ อุปสรรคอะไรในการทำงานบ้าง ใครมีเรื่องมีราวอะไรบ้างเอาเรื่องราวนั้นมาแชร์ประสบการณ์กันมาเล่าให้กันฟัง ก็ได้กลายเป็นองค์ความรู้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปพัฒนาองค์กรหน่วยงานของตนเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันที่4ก็คือว่าเมื่อพบเจอคนแปลกหน้า ก็ให้ความถ่อมตน เมื่อพบเจอคนแปลกหน้า ก็ให้ถ่อมตน อันนี้ คู่มือมนุษย์เราลองไปพิจารณาดูไป ตริตรองดู นำไปสู่การปฏิบัติ ในชีวิตของเราเพื่อจะเป็นช่องทาง ให้เราได้เดินไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นก้าวหน้าขึ้น ครับสวัสดีครับ